สวัสดีค่ะต้องการติดต่อสอบถามด้านใดคะ
ไม่ทราบว่าโทรมาอะไรคะ
ได้กด9เข้ามาไหมคะ
ก็ฝั่งคุณโทรมาค่ะ
ถ้ามีอะไรสอบถามสามารถกดวางสายได้เลยค่ะ
อ้าวแล้วคุณโทรมามีอะไรคะ โทรมาจากที่ไหนคะเนี่ย โทรมาจากที่ไหนคะ สวัสดีค่ะโทรมาจากที่ไหนคะ ฮัลโหลโทรจากที่ไหนคะเนี่ย ทำไมไม่พูดล่ะคะ จะมาหลอกว่าเป็นกสทชไม่ได้นะคะ ทำไมไม่พูดล่ะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะโทรแกล้งว่ามาจากกสทชนะคะ
จากบริษัท UPS นะครับ Unite Parcel Service ครับ
อยู่ที่ไหนอะคะชื่อไม่คุ้นเลยอะ
สาขาภูเก็ตครับ
อยู่ตรงไหนของภูเก็ตอะคะ อยู่ตรงไหนของ เนี่ยถามว่าอยู่ตรงไหนภูเก็ตวางเฉย